เครื่องนี้เป็นเครื่องขยายเสียงที่ณปัจจุบันนี้ไฟยังไม่เข้านะครับเพื่อน น่าจะเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้งานแล้วก็มันพังพังแล้วยังไงไม่รู้ละแต่มาถึงผมบอกว่ามันมีทรานซิสเตอร์พัง สองสาม ตัวอยู่ข้างใน นะครับเดี๋ยวดูข้างในกัน เปิดฝาข้างในออกนะครับ โอ้โห สุดยอดมากแตกจริงๆเลยอยู่นี่ สองสาม ตัวจริงๆอ่ะแตกนะครับแต่ว่าไอ้ที่แตกมากไปกว่า สองสาม ตัวมันก็มีเหมือนกันนะครับทรานซิสเตอร์ก็คงจะช็อตไปนะครับ ในส่วนนี้ <laughs> power supply อ่าตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ละ น่าจะเอามาเลี้ยงในส่วนของ พัดลมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> นะครับเอ้า แปลงเพศหรือเปล่าแปลงเพศเนาะโอเคครับก็คงจะดูด้านนี้นะครับเพื่อน ตัวนี้ก็เป็นของแรงมากนะครับ ถ้าเห็นบอร์ดไดบอร์ดอะไรก็พังเสียหายนะ นะครับ ก็คงต้องเช็คหาตัวเสียในบอร์ดไดนี่ด้วยนะครับ โอ้ <laughs> นะครับต้องแกะตัวนี้ออกมาเนาะ โอ้โหนะครับ <laughs> มันจะเสียไปกี่ตัวนะนะครับก็ต้องเช็คทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ลักษณะของทรานซิสเตอร์ช็อตระเบิดเถิดเทิงนะครับบอร์ดไดนี่ก็โอ้โหนะครับไฟวงจรก็ละลายไปเลย ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไฟยังไม่เข้าเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ดูเลย เออเนาะ นะครับแกะออกมาดูดำๆเนี่ย ไฟไม่เข้าดูฟิวเปล่านะครับ <laughs> ก็คงจะประมาณนั้นนะเพื่อน เป็นแบบนี้นะเพื่อนเพื่อนๆก็ถอดตัวที่เสียที่เห็นด้วยตาที่มันแตกทะลุอะไรพวกนี้ถอดออกไปก่อนนะครับแล้วก็เช็คหาตัวที่ไม่แตกนี่ว่าเสียหรือไม่อย่างไรก็ถอดออกไปถ้ามันเสียนะครับก็ถอดออกไปก่อนตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวไหนดำถอดออกไปก่อนนะครับ ถอดถอดทิ้งเลยนะครับตัวที่ดำๆอยู่เนี่ยถอดออกไปก่อนแล้วเราค่อยไปเช็คในส่วนที่ตัวที่มันไม่ได้ เห็นด้วยตาด้วยมิเตอร์นะครับตัวที่เห็นด้วยตานี่ก็เสียแน่นอนนะก็ถอดออกเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีทรานซิสเตอร์ถึงแปดตัว ก็เหลืออยู่แค่สองตัวทางฝั่งนี้แค่นั้นเองนั่นก็ไปหมดแล้ว โอ้ไดอะไรก็ไม่เป็นไรมาก R ขาดในได แต่ว่าในส่วนของตัวนี้เปลี่ยน R หมดแล้ว ก็โอ้โห นะครับทรานซิสเตอร์ก็ เหลืออยู่สองตัวเนี่ย C ห้าสองศูนย์ศูนย์เนี่ยหนึ่งเก้าสี่สามพังหมดห้าสองศูนย์พังอีกสองตัวเหลือสองตัวแค่นี้ สุดยอดมากขยายเครื่องนี้ เพื่อนๆก็อาจจะต้องลองในส่วนของ channel ที่ ซ่อมแต่ละ channel นะก็ได้นะครับเพื่อนนะนี่ก็มีเสียงดังนะครับ ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปสองตัวแบบนี้ก็ลองได้ ก็ลองวัดไบอัดอะไรต่างๆให้มันลงตัวซะก่อนค่อยติดตั้งเข้าไป ให้ครบทุกตัวก็ได้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของ เนี่ยครับ ประกอบทรานซิสเตอร์เข้าไปในลักษณะแบบนี้ บางครั้งบางทีน็อตมัน กูมันไม่ค่อยดี ก็เลยได้เจาะใหม่บ้างอะไรบ้างก็เลยมันไม่ตรงกัน ก็อย่างเงี้ยดีสุดแล้ว นะครับเพราะว่ารูเดิมใช้ไม่ได้เลย เกลียว เกลียวไม่แน่นเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้แหละ แล้วอีกข้างก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับข้างข้างหนึ่งนี่ยังมีปัญหาเสียสองข้างเลยแอมตัวนี้ นะครับ นี่อย่างเช่น นะครับทางด้านนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการไปตรวจดูความแน่นของ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ได้แบบง่ายดายไม่ใช่เลยเพราะติดแผ่นปริ้นตรงนี้นะครับ ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าผมประกอบแบบนี้นะมันก็หมุนน็อตได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันแตกแผ่นวงจรแตกนะถึงเนาะ นะครับแอมที่แปลงนะครับแปลงเพศ ก็คือเอาบอร์ดเก่าออกตัวนี้ก็ไม่ค่อยลงตัวนะตัวนี้ น็อตก็ไม่ค่อยแน่นนี่ก็ต้องจับน็อตตัวนี้ใหม่ด้วยนะครับ ก็เห็นเป็นตัดแผ่นวงจรนะฮะ เออนะครับตัวนี้ อ่ะว่ากันไปนะครับชุดนี้คือชุดป้องกันลำโพงนะก็ จำเป็นต้องมีด้วยนี่ยึดน็อตได้ตัวเดียวเองนะครับ ก็พิจารณาหน่อยครับเพื่อนๆก็มีแค่นี้ละนะครับการซ่อมก็ อืม ตัวนั้นก็มีตัวต้านทานขาดด้วยอะไรด้วยตัวต้านทานไม่ไม่มีปัญหานะครับในส่วนของ วงจรตัวนี้สกรีนเบอร์ไว้อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยในการหา อุปกรณ์มาใส่เลยถ้าเกิดว่าดำปิดปีไปก็ <laughs> มีเบอร์นะครับ ว่ากันไปนะครับนี่ก็คือข้างในไม่ใช่ยี่ห้อนี้แล้วนะครับเขาเปลี่ยนแปลงข้างในแล้วนะครับ อ่ะก็ซ่อมเสร็จแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวมาดูอะไรกัน เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับสำหรับหม้อแปลงตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลง นะครับเท่าที่เห็นแล้วก็มีแรงดันที่เพื่อน เนี่ยนะครับพอที่จะอ่านได้พอที่จะถ่ายภาพได้ นะครับเพื่อน อ่าเห็นไหม โอเคนะครับ ทีนี้ แรงดันไฟสิบสองโวลต์ไม่มีนะอยู่นี่นะ มีเท่าที่เห็นนะอะไรนะ ก็ยี่สิบสี่อะไรพวกนั้นนะนะครับมีร้อยอะไรนะ และทีนี้พอมันไม่มีแรงดันไฟสิบสองโวลต์มันก็ต้องมี Switching Power Supply ที่เอามาใส่อยู่นี่นะครับนะ เป็น Switching Power Supply สิบสองโวลต์นะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงในส่วนของวงจรป้องกันลำโพง นะครับ วงจรป้องกันลำโพงตัวนี้ นะครับ คือเขาไม่มีแรงดันไฟมาเลี้ยงไงครับ เราก็เลยต้องเพิ่มเติมในส่วนของ switching power supply แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไฟไฟ วี ยู ข้างหน้านะครับเมื่อใช้ไฟจากตัวนี้ ในส่วนของด้านหลังด้านหลังนี่นะครับ แจ็คด้านหลัง นะครับ ก็จะต่อสัญญาณตรงเลยนะครับ เอาสัญญาณมาแล้วก็ไปผ่าน volume เลย โดยไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในนี้เลยนะครับ ชุดสวิตช์พวกนี้ก็ ผ่านไปเลยนะครับไม่ไม่มีนะครับไม่มีการต่อใช้งานนะครับก็คือสัญญาณ input เข้าผ่าน volume แล้วก็มาที่ภาคขยายนี่เลยนะครับ เสียงที่สัญญาณ output จุดต่อลำโพงก็มาที่ ชุดป้องกันลำโพงนี่ แล้วก็ ไปที่ขั้วแท็บลำโพงต่อลำโพงเลยนะครับ สุดยอดมาก นะครับ นี่ก็ สุดยอดแล้ว เป็นการแปลงแอมที่สุดยอดมากนะครับ คือเขามีชุดแบบประเภทประเภทแบบนี้นะเพื่อนจะมาเป็นชุดอุปกรณ์ประเภทแบบนี้ นะครับถ้ามา เป็นตัวอุปกรณ์นี่ใส่ถุงพลาสติกมามีแผ่น พี ซี บี ตัวนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์มาข้างในเขาเรียกว่าชุดคิด นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ลง พี ซี บี ตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็บัตรกีเรียบร้อยเขาก็บอกว่าชุดลงปริ้น นะครับ หรือว่าถ้าเป็นประเภทที่มีซิงค์ระบายความร้อนแบบนี้ ก็จะเรียกว่าชุดสำเร็จ เพื่อนๆก็ลองพิมพ์ดูครับ ก็จะน่าจะใช้อยู่ สองสาม คำที่ผมกล่าวเนี่ยแหละนะเพื่อน แล้วเพื่อนก็เลือกเอาว่าเพื่อนจะใช้แรงดันไฟกี่โวลต์ยังไง นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เบอร์อะไรก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ลองลองค้นดูแล้วก็เพื่อนๆก็ ลองทำดู นะครับ เพื่อนๆจะทำเพื่อศึกษาหาความรู้ก็ได้เพื่อนๆจะทำเอามาประกอบลงแท่นขยายแบบนี้ เพื่อทางการค้าก็ได้นะครับ ก็เห็นมีเยอะอยู่เพื่อนๆจะเอามาโมเล่นก็แล้วแต่เลยเป็นงานอดิเรกเป็นงานอาชีพก็มีหมดเลยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มีของเล่นเพียบนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆแต่ผมคงไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับในส่วนของการทำแบบนี้ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้แค่นี้เองนะครับไม่ไม่ได้ทำแล้วนะสำหรับตัวผมขนาดเพื่อนบอกว่าลูกค้าบอกว่าจะสั่งชุดแบบนี้ให้ช่างวิทย์ประกอบลงแท่นอะไรพวกนี้ให้เนี่ยผมก็ยังทำไม่ได้เลยมันมันไม่มีเวลาที่ไปทำเลย เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นงานสร้างนะครับช่างวิทย์ทำเฉพาะงานซ่อมครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาไปทำมันจะยากอะไรก็แค่ต่อสายลำโพงไปลงแค่นี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นงานสร้างนะเพื่อนๆไม่ใช่งานซ่อมงานซ่อมก็เปลี่ยนอะไรออกแต่งานสร้างมันต้องมาเดินสายอะไรพวกนี้ใหม่ นะครับก็เป็นอย่างนั้นนะงานสร้างกับงานซ่อมก็คนละอย่างกันความชำนาญความถนัดก็ไม่มี สำหรับตัวผมเองก็เลยไม่ได้ทำนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆก็ถ้าอยากทำเล่นนะครับมันก็มีชุดประเภทแบบนี้อยู่นะครับเพื่อนๆครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้แอมแปลงเพศ <laughs> อะไรครับนะจาก จากตอนนี้ก็เป็นอย่างอื่นแล้วข้างในนะครับ แต่เออแต่ว่าไฟมันยังอยู่เนาะไฟยังอยู่ มันก็เหมือนกับ คนไทยเราไปดูคลิปวิดีโอของประเทศเพื่อนบ้านที่บอกใช้แอมหน้าลาย ในการขับแล้วก็ออกงานอยู่นั่นแหละนะครับ ข้างในนี้ก็อาจจะเป็น เอ บี สัก หลายพันวัตต์ก็เป็นไปได้แต่ว่าโครงสร้างก็ยังเป็นแอมหน้าลายอยู่นะ นะครับแอม power mix อะไรเงี้ย แอมเก่าๆแล้วทำไมมันดังดีอะไรงั้นอย่างงี้นะครับ อืมอาจจะเป็น class D หรือ class เอ บี คลาสอะไรต่อมีอะไรก็ได้อยู่ข้างในครับเพราะมันเป็นแค่กล่องแค่อะไรพวกนี้เขานะครับ และทีนี้ก็โอ้โห ฮือฮากันยกใหญ่เลยใช้แอมหน้าลายออกงานได้อะไรเงี้ยก็เหมือนกันลักษณะนี้ฮะนี่ยี่ห้อนี้จริงๆแล้วก็ ไส้ในก็เปลี่ยนไป เอาช่างวิทย์เรื่องทางคงต้องจากไปนะครับข้างในเพื่อนก็เห็นแล้วแล้วก็การเสียอะไรต่างๆก็ประมาณนั้นนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I spent my life building a road, yeah. Though I may try.